ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ หัวข้อ topic วันนี้ ซื้อหุ้นกู้ กัลฟ์ เอ็นเนอร์จี ดีเวลลอปเมนท์ จำกัดมหาชนนะครับ 150,000 บาท อายุ 5 ปี อัตราดอกเบี้ย 2% เสนอขายกับประชาชนเป็นการทั่วไป เดี๋ยวเรามาดูมาคำนวณกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้นะครับ หรือหุ้นกู้ บริษัท Gulf Development จำกัด มหาชนนะครับ เสนอขายหุ้นกู้จำนวน 4 ชุดด้วยกัน ชุดที่ 1 หุ้นกู้อายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ย 1.76% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 เสนอขายไม่เกิน 4,900,000 หน่วย หรือคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 4,900 ล้านบาท ชุดที่ 2 หุ้นกู้อายุ 5 ปี อัตราดอกเบี้ย 2% ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2573 นะครับ เสนอขายไม่เกิน 15 ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 15,000 ล้านบาท แล้วก็หุ้นกู้ชุดที่ 3 อายุ 7 ปี อัตราดอกเบี้ย 2.2% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2575 แล้วก็เสนอขายไม่เกิน 10 ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 10,000 ล้านบาท และสุดท้ายชุดที่ 4 อายุ 10 ปี อัตราดอกเบี้ย 2.37% ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2578 เสนอขายไม่เกิน 5 ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 5,000 ล้านบาท ทั้ง 4 ชุดนะครับ รวมเสนอขายไม่เกิน 30 ล้านหน่วย หรือคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 30,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับ โดยอยู่ภายใต้โครงการ หุ้นกู้นะครับ วงเงิน 300,000 ล้านบาทนะครับ เป็นหุ้นกู้ระยะยาวสกุลเงินบาทชนิดระบุชื่อผู้ถือไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ โดยมีการเสนอขายนะครับ แต่ละชุดไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาไล่กัน โดยชุดที่1นะครับ เสนอขายกับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ที่ไม่ใช่บุคคลธรรมดา ส่วนการเสนอขายชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ชุดที่ 4 ให้แก่ประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้ AA ลบนะครับ อันดับคงที่โดยบริษัททิสเรตติ้งประเทศไทย ทิสเรตติ้งจำกัดนะครับ เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่ 1. ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคาร UOB จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ระยะเวลาการซื้อหุ้นกู้วันที่ 30 กันยายน และวันที่ 1-2 ตุลาคม 2568 นั่นเองนะครับ ซื้อหุ้นกู้ 150,000 บาท อายุ 5 ปี อัตราดอกเบี้ยนะครับ 2% นะครับ อัตราดอกเบี้ย 2% ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนนะครับ เรามาดูกันเดือนที่ 1 ถึง 6 เงินต้น 150,000 บาท ดอกเบี้ย 2% จำนวนวัน 181 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 1,487 บาท 67 สตางค์ เดือนที่ 7 ถึง 12 จำนวนวัน 184 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 1,512 บาท 33 สตางค์ นะครับ รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมด 5 ปีคือ 15,000 บาท อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% 15,000 บาท หัก 15% หัก 2,250 บาท เหลือ 12,750 บาท รับอัตราดอกเบี้ยไปเลย สรุปเงินต้น 150,000 บาท บวกดอกเบี้ย 12,750 บาท เป็น 162,750 บาท รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ กลับมาคำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป เดี๋ยวตัวเลขนะครับ เงินที่ซื้อหุ้นกู้จะเป็นเท่าไหร่นั้นก็รอติดตามรับชมกันละกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกหุ้นกู้นะครับทุกตัวเสมอนะเพราะพวกนี้มันไม่ใช่เงินฝากนะครับ มันอาจจะทำให้คุณได้รับผลตอบแทนไม่เป็นไปตามที่คาดหวังก็ได้ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง